เพื่อให้เกิดความ สามัคคีในชุมชนนะผมในฐานะประธานชุมชนก็จะขอฉันทามติจากท่านนะครับเพื่อให้ทางเขตบางกอกใหญ่เห็นว่าพวกเรามาตรงนี้เรามาด้วยความสมัครใจเรามาด้วยความเต็มใจเราต้องการเรียกร้องให้ตรงนี้เป็นลานกีฬาเพื่อลูกหลานของพวกเราฉะนั้นขอพวกท่านยกมือสนับสนุนด้วยครับขอบคุณครับ เราจะได้เห็นว่าเขตทำกับเราอย่างเงี้ย เขตต้องไม่คิดใหม่นะที่ทำเนี่ยพวกผมเนี่ย ทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเพื่อพี่น้องเพื่อเด็กเด็กเล็กลูกเด็กเล็กแดงพวกนี้เนี่ยนะได้ใช้ประโยชน์ตรงนี้เราจะได้ให้เขตก็เห็นว่าที่เราทำทุกวันนี้เนี่ยเราทำเพื่อส่วนรวมจริงๆนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือพลังของประชาชนนะครับของชุมชนลานมะขาม-บ้านหม้อที่มาร่วมใจกันนะครับคัดค้านคำสั่งอัปยศของเขตบางกอกใหญ่นะครับที่ออกคำสั่งทุบทำลายศาลชุมชนสนามเปตองและสวนหย่อมรอบบริเวณศาลที่พวกเราร่วมใจกันสร้างขึ้นนะครับจากเงินบริจาคของพี่น้องประชาชนคนละ5 บาท10 บาท100 200ตามกำลังที่เขาอยากจะให้มีลานกีฬาแห่งนี้เกิดขึ้นนะครับโดยท่านไม่เคยนะครับ ใจดีที่จะช่วยเหลือทั้งที่ความเสียหายของพื้นที่ก็เกิดจากพวกท่านเป็นผู้ทำลายพื้นที่สาธารณะของพวกเรา จนเราต้องมาสร้างกันเองโดยมิได้พึ่งพาท่านเลยและมาวันนี้ท่านกลับมาออกคำสั่งอัปยศแบบนี้ได้เช่นไรนะครับขอความกรุณานะครับท่านผู้มีอำนาจเข้ามาตรวจสอบและให้ความเป็นธรรมกับชาวบ้านตาดำๆเช่นพวกเราด้วยจริงไหมครับพี่น้องครับ
อะไรเนี่ย
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือพลังของชุมชนลานมะขาม-บ้านหม้อนะครับที่มาร่วมใจกันคัดค้านคำสั่งอัปยศนะครับที่พ่อแม่พี่น้องนะครับช่วยกันคนละ5 บาท10 บาทร่วมแรงร่วมใจกันสร้างลานกีฬาปลอดยาเสพติดแห่งนี้ให้ลูกหลานนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เย็นๆได้พักผ่อนคนแก่คนชราได้มานั่งเอาบรรยากาศเย็นๆนะครับแดดร่มลมตกและก็ยังมีปลาที่เราเลี้ยงเอาไว้นะครับ อยากจะวิงวอนนะครับท่านผู้ใหญ่ ช่วยมาตรวจสอบและให้ความเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนชุมชนลานมะขาม-บ้านหม้อว่า คำสั่งของเขตบางกอกใหญ่ที่จะให้ทุบทิ้งนั้น ประชาชนไม่เห็นด้วยนะครับช่วยตรวจสอบและให้ความเป็นธรรมด้วยนะครับฝากไว้สักนิดหนึ่งครับผม รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อน.com